โอเค กี่โมงแล้ว
บ่าย 2 เด็กๆ กินมาม่าในน้ำ อร่อยไหม <laughs> ดูนี่ แดดมันหุบแล้วมันเป็นแบบย้อนแสงไงไม่รู้นะ มีช็อกโกแลตด้วย ใครจะกิน โอ้ย ลูกหลานฉัน ไปขอพี่เจอีก เจ ใส่มือให้น้องอีก เจ เหยียบจิบจับน้องไว้ ยืนกินดีๆ สิ หกหมด ยืน ยืน เจ
ยืนกินดี
ๆ ยืน ยืน แล้วก็กินให้เสร็จก่อนค่อยเล่น หก มานั่งนี่มา ขึ้นมานั่งตรงนี้ <laughs> เร็วๆ มากินกันก่อนมา หกหมด
แล้วกูไหลไปกับน้ำ
เอาใจ โดดไหม โดดตรงนี้ไหม โดดน้ำนี่ นี่นะ อาเคจะถ่ายนะ แล้วหนูก็โดด เอาเชือกออก เออ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว พร้อมยัง เอ้ย เดินมาอีก เดินมาอีก เดินมาทางนี้ โอเค โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอ้า หนึ่ง สอง สาม
หมดแล้ว หมดแล้ว
เหลือไหมนิดนึงให้น้อง
อยากเอาเศษๆ อ่ะ มีแค่นี้
ใจมาเอาห่อนี้ นั่ง นั่งตรงโขดหิน เดี๋ยวแค่เอาให้ เดี๋ยวแค่เอาห่อหมอ เออ นั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้น เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเอาให้กิน นี่ นี่ หนูนั่งตรงนี้นี่ นี่ เสื้อชูชีพมันรั้งคอ มันลึกไป นั่งตรงนี้ เออ นั่นแหละ กินให้เสร็จแล้วค่อยเล่น